สวัสดีปี เก่า และเข้าสู่ปีแห่งความสุขของปีใหม่ 2564 พี่น้องชาวจังหวัด Ubonratchathani ที่เคารพรักทุกท่าน ใน โอกาสปีเก่าที่จะก้าวเข้าสู่ปีใหม่ สิ่งที่ดีๆที่เกิดขึ้นที่จังหวัด Ubonratchathani ที่ได้ ร่วมกันทำให้พี่น้องชาวอุบลนั้นมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นจาก ภาคส่วนราชการภาคเอกชนพี่น้องประชาชนด้วยกันเอง ได้ส่งความสุขถึงกัน ได้ทำให้อุบลเป็นเมืองแห่งความ ทุกข์น้อยสุขมากขึ้น แม้ว่าเราจะอยู่ใน สถานการณ์ ของ ปัญหาหลายอย่าง นะที่ณปัจจุบันและที่ผ่านมาก็คือสถานการณ์โควิด เป็นเหตุให้ สภาวะเศรษฐกิจทำมาค้าขายความเป็นอยู่ ต้องได้ปรับตัวเป็นวิถีใหม่ หลายท่านได้ก้าวผ่านพ้นไปด้วยความสำเร็จ หลายท่านอยู่ระหว่างการที่ปรับตัว แล้วก็มีโอกาสที่ดีๆเกิดขึ้น นะผมก็ ขอขอบคุณ ทุกคนที่ได้ ทำให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัด Ubonratchathani จาก ทุกภาคส่วนทุกกลุ่มทุกคน ได้มีความสุขมีทุกข์น้อยลง ในโอกาส ปีใหม่ที่จะถึงนี้ ซึ่ง เป็นปีที่ หลายเรื่อง เราได้เริ่มที่ดี เพื่อเป็นสะพานบุญสะพานแห่งความสุข ที่ก้าวต่อไป พลานุภาพ ของเมืองแห่งเมืองพุทธธรรม ที่เข้มแข็ง บารมีของบูรพาจารย์อันมีหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต เป็น กำลังหนุนหลัก ก็ ขอให้ สิ่งเหล่านี้ได้ นำพาพี่น้องชาวจังหวัด Ubonratchathani ได้พบกับความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ความเข้มแข็ง ความปลอดภัย จากพยันตรายทั้งปวง ความสำเร็จ ใน สิ่งที่ได้กระทำ อัน ปรารถนาดีต่อกัน ได้กระทำอันปรารถนาดีต่อบ้านเมือง ได้ หนุนเนื่องให้ ทุกๆท่าน ประสบแต่สิ่งที่ดีๆไม่มีทุกข์ เริ่มปีใหม่ ในกิจกรรมใหม่ๆความก้าวหน้า ความร่ำรวยของกรรมาค้าขาย ความ สุขของครอบครัว ทั้งสมาชิกครอบครัว ก็เป็น ผู้ได้รับสิ่งที่ดีๆด้วยกัน ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่พี่น้องชาวอุบล เคารพนับถืออันมีพระเจ้าใหญ่อินแปง พระแก้วบุษราคำพระแก้วโกเมน ตลอดจนทั้งบูรพาจารย์ และพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบารมีแห่งพระบรมวงศานุวงศ์ จงอภิบาลคุ้มครองให้พี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี ประสบแต่สิ่งที่ดีๆและความสำเร็จความสุขตลอดปีใหม่ ทำกิจการใด ก็มีแต่ความรุ่งเรือง เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัย สุขภาพร่างกาย แข็งแรง มั่นคง ยั่งยืนทุกๆท่านครับ ขอบคุณครับ
ยิ้มให้กันในวันปีใหม่โกรธเคืองเรื่องใดจงอภัยให้กันหมดสิ้นกันทีปีเก่าเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าอย่าเขาคิดมัน